โหรหลวงทำนายประเทศไทย หลังผ่านพ้นสองพระราชพิธีสำคัญ พระครูสุริยาเทเว พระครูพราหมณ์ สำนักพราหมณ์พระราชครู ในสำนักพระราชวัง ได้เปิดเผยว่าในความเห็นส่วนตัว มองว่าประเทศไทย หลังจากที่ได้ผ่านพ้น สองพระราชพิธีสำคัญ กำลังใจของคนไทยทั้งหมด จะทำให้บ้านเมืองพัฒนาขึ้นไป ส่วนทางด้านดวงของบ้านเมืองหลังจากนั้น มันอยู่ที่ศรัทธา การปฏิบัติตามหลักธรรมะ กุศลผลบุญที่ว่า เมื่อทุกคนได้เสียสละ ให้กับองค์สมมุติเทพแล้ว เหมือนคนไทยมีจุดศูนย์รวมจิตใจ ทุกอย่างที่เคยถูกบดบังจะสว่างขึ้น บ้านเมืองจะเป็นปึกแผ่น เวลานี้คือยังอยู่กับที่ ไม่เดินหน้า และก็ไม่ถอยหลัง ในห้วงที่คนไทยโศกเศร้า ใจหายกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ต่อการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 การขึ้นของราชย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล จึงเปรียบเสมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมหัวใจ อย่างความปราบปลื้ม แก่ปวงพระสกนิกรทั้งมวลทรงเป็นมิ่งขวัญ ของคนไทยทั้งประเทศ ทำไม ชาววิไล จึงไม่เป็นไปตามคำทำนาย จากศิลาจารึก ในมหาวิหารเชตมหาเชตวัน ณ สวนมฤคทายวัน ประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทย ที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พุทธธรรมนาย ยุคกึ่งพุทธกาล จะเกิดภัยพิบัติ และสงครามใหญ่ เริ่มปี 2560 เป็นต้นไป พุทธธรรมนายเรื่องภัยพิบัติและสงคราม จากศิลาจารึก ในมหาวิหารเชตมหาเจตวัน ณ สวนมฤคทายวัน ประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทย ที่ได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อปี 2485 ปรากฏในพระไตรปิฎกหรือพระสูตร เนื้อความ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและในอนาคต ทรงมีเมตตากรุณาแก่สัตว์โลกเป็นล้นพ้น เมื่อครั้งพระองค์ดำรงพระชนอยู่ ได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า อานันทะ ดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี จะเกิดการร้ายแรง จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ จะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี จะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไม่ ทางนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วนั้น อานันทะดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาล จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนครึ่งพุทธกาลมาก อยากนอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆ สมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่ง จึงเลิกรากัน สำหรับประเทศไทย ที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก เริ่มแต่พุทธศาสนาล่วงเลย 2,500 ปีเป็นต้นไป หมายถึงช่วงหลังปี 2560 เป็นต้นไป ไฟจะรุกราม มาทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม สมณะชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็น ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงพราน เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจากทั่วทิศศึกจะติดเมือง ข้าวจะขาดแคลนทั่วแคว้นจะอดอยาก ผีขโมดป่าจะเข้าเมือง พระเสื้อเมืองทรงเมืองจะหนีเข้าไพร ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจ จะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็กนับแสนตัว มาปล่อยไข่เป็นไฟเผาผลาญ ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานาน จะตื่นขึ้นมาอาละวาดโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน ตลิ่งจะพัง แผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำร้ายให้สิ้นสูญ ในระยะนั้นศาสดาของตถาคตจะเสื่อมลง เพราะพุทธบริษัทไม่ต้องอยู่ในศีลธรรมเชื่อคำคนโกง กล่าวคำเท็จ ไม่เคารพรักธรรมนิยม คนประจบสอพลอ ได้รับความเชื่อถือในสังคม ผู้ที่มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบ กลับไม่มีใครยำเกรง พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมีฉายแสงส่องโลกอีกวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อ มีธรรมิกราชโพธิญาณบังเกิดขึ้น อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ ทั้งสองพระองค์สถิตอยู่ณเบื้องตะวันออกของปัจฉิมประเทศ จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคต ให้รุ่งเรืองสืบไปถึง 5,000 พระวรรษา ดูก่อนอานนท์ เวลานั้นพลโลกเหลือน้อยมาก คำตถาคตนี้ ย่อมอย่างเวไนยสัตว์ ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อ นับว่าเป็นกรรมของสัตว์ ที่ต้องสิ้นสูญไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติ ให้รักษาศีล5ประการ เจริญเมตตาภาวนา ประกอบสัมมาชีพ มีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกง ไม่หลงมัวเมาอำนาจลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตน ตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในกึ่งพุทธกาล จากศิลาจารึก พระพุทธเจ้าทำนาย ตามคำแปลเป็นภาษาไทย สาธุอรหังตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตากรุณาสรรพสัตว์ทั่วโลก ที่เกิดมาล้วนลำบากทั่วหน้า ทุกชาติทุกศาสนาตามธรรมชาติ เมื่ออาตมาเข้านิพพานไปแล้ว ครบ 5,000 ปีเป็นที่สุด โลกจะหมุนไปใกล้จะถึงจำนวนที่ตถาคตทำนายไว้ 2,500 ปี มนุษย์และสัตว์ จะได้รับภัยพิบัติเสียครั้งหนึ่งในระยะ 30 ปี สิ่งที่สาธุชนไม่เคยเจอจะได้เห็น ไม่เคยพบจะได้พบ ยักษ์หินที่ถูกสาปให้กลับคืน ตื่นขึ้นมาอาละวาด ใกล้กับพุทธศักราช 2550 ยิ่งทวีกันใหญ่ขึ้นทุกที่วาราตรี มนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟัน จนถึงเลือดนองเต็มพื้นดินพื้นน้ำ จะลุกลามเผาผลาญไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลายเหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินจะเป็นเปลวไฟ จะตายไปไฟอย่างละครึ่ง ถึงจะเลิกรา ล้มต่างฝ่ายด้วยกันตามวิสัย ยักษ์ร้ายนอกศาสนาซึ่งถือกำเนิดจากป่าอำมหิต ส่วนพุทธบริษัท ผู้ทำแต่บุญเดินตามทางตถาคต สามารถระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านใดได้บูชาพระโพธิสัตว์ ผ้ากาสาวพัส ก็จะรับภัยพิบัติเบาบาง แต่นี้ภัยธรรมชาติไม่พ้น ไฟจะลุกลามมาทางทิศตะวันออก ไหว้วัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์ จะอดอยากยากเข็ญ ลูกไฟจะตกจากฟ้า เหล็กกล้าจะผุดจากน้ำ สงครามจะเกิดทั่วทิศ พญานาคจะพ่นพิษเป็นเพลิง ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวสารจะขาดแคลน ทุกแคว้นจะอดอยากพลูหมากจะหมดเปลือง สีเหลืองจะชนะ พระยังอยู่คู่เมืองอีกต่อไป สีขาวจะแพ้ภัย ในที่สุดครุฑจะบินกลับฐาน คนจะกลับบำรุงพระพุทธเจ้าว่าดังนี้ ชาตะมะสะละวา พระพุทธชิน ท่านให้เขียนใส่กระดาษ หรือผ้าขาวติดไว้หน้าบ้านหรือหัวนอนดังนี้ จะมีอายุยืนยาว จะทันผู้มีบุญ ชื่อพระธรรมิกราช เมื่อแรกสถิต อยู่ในเขตอยุธยาบัดนี้ ท่านเสด็จอยู่ล้านช้าง หมายถึงภาคอีสานในปัจจุบัน พระชาเข้ามาปีกุลเดือน11 เป็นเที่ยงแท้หนักหนา ท่านเสด็จมาในปีรากาแรม5 ค่ำ มหากษัตริย์มาทางทิศตะวันตก สมณชีพราหมณ์ตามมาพอประมาณ ได้ 76,400 รูป ทั่วอาณาจักร สมเด็จพระบรมนักปราชญ์ได้ประกาศคาถาว่าดังนี้ ณสัจจังทักขยังมะลำคำปัง คอยดูในปีมะโรง คนจะเดินโก่งโคงคราน ผู้ใดอยากพบผู้มีบุญ ให้หมั่นรักษาศีลสดับรับฟังพระธรรมเทศนา คอยดูปีมะเซ็ง ตลิ่งจะพังมหาสมุทรจะชอกช้ำ อย่าเที่ยวไปกลางแจ้ง ท่านเข้ามาปีกุลเดือน8เป็นเที่ยงแท้ ผู้ใดที่ว่าไม่เชื่อจะรับอันตราย คอยดูในปีจอคนจะพ้นภัย สโรนกา โททายโม พุทธตะยะ ภาวนาทุกเช้าค่ำ ผู้นั้นจะมีอายุยืนยาว จะได้เห็นพระธรรมิกราช คือพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ในปีกุล ท่านจะเข้ามาอีก ถ้าไม่เห็นหนังสือบ้านใดผู้นั้นจะได้รับอันตราย รู้แล้วให้บอกต่อกันไปด้วย